อาการที่อึดอัดขัดเคืองอยู่ข้างในจิต มันเกิดจากการที่พวกเราคิดปรุงแต่ง ขณะที่พวกเราหลายคนนะที่ฟังธรรมพระอาจารย์ มักจะฟังเพื่อจำ ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจำ แล้วพอจำแล้วก็ไปคิด แล้วก็ไม่รู้ว่ากำลังคิด จึงเกิดการไหลไปกับความคิดนั้น ไหลไปกับความคิดที่พวกเราคิดกันอยู่ตลอดเวลา คิดว่าเข้าใจ คิดว่ารู้ มีเสียงพระอาจารย์ดังก็ไหลไปกับความคิดนั้น ไหลไปกับเสียงนั้น ยึดความรู้นั้น สำคัญว่าตนรู้ ตนเข้าใจเกิดอาการ alert ก็ดี แล้วก็คิดปั่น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 ว่าเราอยากจะบอกใคร คิดปั่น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 ว่าเราอยาก จะตะโกนบอกคนให้มาฟัง อยากจะมีแต่ความคิดที่เรา กำลังจมอยู่เล่นอยู่ ความคิดนั้นมันปั่นปกคลุมธาตุบริสุทธิ์ของพวกเรา อุปมาเหมือนธาตุใสๆอย่างหนึ่ง ที่มันได้สร้างอาการที่เป็นคลื่นพลังงานแห่งความมัวหมอง ปกคลุมความใสๆบริสุทธิ์แห่งตน เหมือนฟองสบู่ที่มันสร้างสีสันแห่งความมัวหมองปกคลุมตัวเอง ทำให้ไม่สามารถมองเห็นความใสที่อยู่ภายในฟองสบู่ได้ แต่มันมีแต่อาการที่กระเพื่อมเป็นสีสันปกคลุมความใสภายในฟองสบู่นั้น